จ้าเอ๋
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับเลาะเบิงบ้าน
สวัสดีค่ะ ไม่ใช่ค่ะ เราจะเลาะเบิ่ง Condo กันค่ะ ตรงนี้เรายืนอยู่ที่
ตลาดต้นตาลค่ะ
ตาค่ะ
ซึ่งข้างหลังของเรานะคะ เป็นตลาดต้นตาลค่ะ ส่วน Condo นั้นอยู่ที่
นี่ อยู่ที่ข้างล่าง
ข้างหลังตากล้อง
นี่
เต็ม
เลยข้างหลังเรานี่เองค่ะ
ถึงแล้ว จากที่เราไปสืบข้อมูลมานะคะ Condo นี้มีอยู่3เฟสนะคะ ก็คือ A B C
ค่ะ
ใช่ แล้วคราวนี้ห้องเล็กสุด
ของเราอยู่ที่ตึกไหนคะ
เราอยู่ตึก B ค่ะส่วน
ตึกบีก็คือตรงไปนี้ก็คือนี่เลย
ใช่ ข้างหลังนี้เลย ใช่
ใช่ แล้วก็ห้องเล็กสุดของที่นี่ก็คือ
ประมาณ 25 ตารางเมตร
หนึ่งนอนหนึ่งน้ำ
ราคาใช่หนึ่งนอนหนึ่งน้ำราคาอยู่ที่ประมาณ 1.4 1.5 นะคะ แต่ว่าห้องที่เราจะพาไปดูเนี่ย
ไซส์ใหญ่พิเศษ
1.2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องนั่งเล่นนะคะ ขนาดเนี่ย ใหญ่เกินเท่าตัวเลยเนาะประมาณ2เท่าเลยใช่
ใช่ 51ตารางวากว่าๆเอ้ยตารางเมตรพูดผิดค่ะตารางเมตรกว่าๆค่ะ
ใช่ ตารางเมตรค่ะ
ก็ไม่รอช้าอยากเห็นห้องแล้วค่ะ เพราะว่าเราเพิ่งจะได้กุญแจมานี่เอง
เพิ่งไปขอกุญแจมาจากนิตินะคะ
ยังไม่เห็นนะคะเราจะไปเห็นพร้อมๆกันเลยค่ะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะไป
ไป
นี่เลยค่ะน้องอิ๋มตึกบีที่เราขับรถไปจอดเมื่อกี้นี้เลยนะคะ
โอ้ก็คือเดินมาจากตลาดต้นตาล
นั่นนะคะเห็นช่องทางนู้นไหมคะ ช่องนั้นนะก็คือเดินออกมาแล้วก็ เดินเข้าตึกได้เลยค่ะ อยากจะทำเล็บทำผมทำหน้า
ร้านเยอะมากที่ตลาดต้นตาลคือขึ้นชื่ออยู่แล้ว ถ้าใครยังไม่รู้นะคะ คือ มีคลินิกทำหน้าด้วยนะคะซึ่ง
แล้วก็ทำเล็บด้วยแล้วก็เสื้อผ้าหน้าผมอาหารของกินเพียบเลยค่ะป้าเดี๋ยวเราไม่รอช้าไปกันเลยค่ะ
ใช่แหละ ตึกนี้ค่ะ
ที่จอดรถเยอะมาก
นี
เดินไม่กี่วินาทีก็ถึงแล้วค่ะนี่ค่ะอาคารบ
่ นะคะ
ี
building อาคาร B
และชื่อคือ Condo ต้นตาลเลยค่ะ
ต้นตาล Condo ค่ะ นี่ประตูของเขาก็คือ
ค่ะ
มีความปลอดภัยนะคะ คือประตูอัตโนมัติต้องใช้คีย์การ์ดเท่านั้นนะคะ ซึ่งเราไม่มีนะคะ
เราจะรอให้เขาเปิดให้นะคะ
ใช่
พอดีเรา
ใช่ก็เหมือนกันไป
ค่ะ
ใช่นะคะขออนุญาตนะคะ
น้องอิ่มคะเราเดินขึ้นบันไดกันดีไหมคะ
Condo มีลิฟต์นะคะ ชั้น7เนาะไปกับนี่ค่ะ
โอเคงั้นไปชั้น7เลยค่ะบาย
เฮ้ย
นี่เป็นวง นี่ก็เป็นเพลง
มา
ทางไหนต่อเอ่ย
ไปทางนี้
นี่คือเราต้องผ่านบันไดก่อนใช่ไหมคะ
ผิดทางหรือเปล่านะ
เข้าไปเลยนะ
ผิดทางค่ะ ไปทางนู้น
7ค่ะ
ห้องที่ 181 นะคะ
789 ค่ะ 184แล้วค่ะ
181แม่อยู่ไหนนะ
181 น่าจะอยู่ริมนี่ไงห้องนี้
181ถ่ายเลยนะคะขออนุญาตนะคะ
ต้องเคาะประตูไหม
ไป
ถ้ามีคนเปิดก็น่ากลัวอยู่นะ
อุ้ย โห
ว้า
พี่ตาน้อยอันนี้คือ
นี่คือมาหลายห้องมากจังอะหลายห้องหลายสิ่งมากอันนี้คือน่าจะเป็น center ตรงกลางเนาะ
ใช่ก็คืออย่างที่เล่าให้ฟังก็คือมี2ห้องนอนแล้วก็มี2ห้องน้ำมี1ห้องโถงมีห้องล้างจานด้วยนะมีที่ล้างจานด้วย
อ๋อ แล้วมีที่ตากผ้าด้วย
มีเดี๋ยวเราพาไปดูอย่างแรกเลยคือดูห้องโถงก่อนละกัน
อันนี้คือโถงก่อนเลยนะคือโถงก็โอเคนะคะคือนั่งตรงนี้ได้สบายๆแล้วเนี่ยตอนนี้เราอยู่กัน4คนเนี่ยไม่รู้สึกอึดอัดเลยค่ะแล้วก็หลังกล้องตรงนี้ก็คือ
เป็นเคาน์เตอร์นะคะวางนี่
เตรียมกับข้าวเนาะไว้แล้วหมดนี่คืออะไรอะแถมเลยไหมอะ
อันนี้ก็แถมเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดนะคะแล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้ามีใบรับประกันนะเพราะว่าเพิ่งซื้อมาใหม่เลย
อ๋อดูดิเขาจัดหนักมากค่ะแอร์อีกกี่ตัวนะคะ
แอร์นี้1 2 3 3ห้องนะคะใช่เดี๋ยวเราพาไปดูห้องนอนเล็กกันก่อนดีไหม
ไปค่ะไปไหนก็ได้ค่ะไปเลยค่ะไป
ไปค่ะ
ทางนี้ค่ะ โอ้ห้องนอนเล็กเป็นประตูแบบบานสไลด์นะคะเก็บเพิ่มนะพื้นที่ใช้สอยเพิ่มขึ้นนะคะไม่เกะกะ
เขาตกแต่งห้องนอนได้น่ารักมากนะคะ
น่ารักน่าใจอีกแล้ว
ซึ่งเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดนี้ก็คือใหม่
ให้อีกแล้วเหรอ
อันนี้คือซื้อใหม่นะคะคือแถมให้ว้าย
ชอบเลยค่ะ
นี่ตกแต่งสวยงามนะคะตามสไตล์ Condo เลย
แล้วคือแบบดูดิ
ผ้าม่านกัน UV ใช่
ความเสียเล็กน้อยเนาะที่ไม่ค่อยชอบความสูงเท่าไหร่แต่แบบชั้น
นะ
7แน่
ชั้น7นะคะ
แอร์แถมให้นะคะแอร์นี่ฟรุ้งฟริ้งมากเลยค่ะ
นี่มีปากโคม แอร์สังเกตไหมคะแอร์ขาวฟริ้งเลย
ค่ะฟริ้งยังไงเนี่ย
คือใหม่มากอันนี้ก็คือแถมให้
แต่ใดๆคือพี่ชอบเขาแต่งห้องนะเขาแต่งแบบโทนแบบว่ามินิมอลจะมินิมอลก็แบบว่าจะแบบเท่ๆนิดนึง
วินเทจมินิมอลหรอมินิมอลวินเทจ
ใช่อันนี้คือแบบแค่เอาภาพที่นอนมาลงก็คือได้เลยเนาะ
ใช่เดี๋ยวไปดูห้อง
เดี๋ยวขอดูของก่อนนี่ประตูตู้ต้องสลิปนะอันนี้ก็แถมนะคะดูเปิดได้เลย มีหมอนข้างแถมอีก
หนอนข้างด้วยนะคะ
ไป
ไปดูห้องนอนใหญ่ดีกว่า ยังไม่จบ
ยังไม่จบ
<laughs> พี่ตาน้อยค่ะนี่ อิ่มรู้สึกว่าเราจะลืมห้องน้ำใช่ไปดูห้องน้ำกันเถอะ
มีเปล่าปะ ตู้เย็นก็แถมอ่ะไปดูห้องน้ำจะเปิดตู้เย็น
ห้องน้ำก็คือมีเครื่องทำน้ำอุ่น
อุ้ยใหญ่ ใหญ่ใหญ่จังห้องน้ำ Condo ใหญ่มากเลยอะงง
เราจะอาบกัน 2คนไหม
มีอันนี้แถม
แยกโซนเปียกโซนแห้งนะคะสุขภัณฑ์แล้วก็นี่อ่างล้างมือก็คือ
โอ้อ่างก็ใหญ่อะไรก็ใหญ่เริ่มเลยค่ะนี่คือห้องน้ำกลางห้องน้ำใช้รวม
เบิ่มมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวมันติดยาก โอเคไม่ห้องน้ำใหญ่ก็ใหญ่จริงห้องน้ำกลาง
เดี๋ยวก่อนที่อิมจะพาไปดูห้องนอนใหญ่ที่อิมลืมอีกอย่างหนึ่งก็คือจะพาไปดูนี่ที่ล้างจานที่โฆษณาไว้นะคะไปดูกันดีกว่า
คือ โอเค ตากผ้าได้ด้วยนะ
แต่ว่าอิมออกไปคนเดียวแล้วกันนะเพราะว่ากลัวใช่ไหม มาค่ะ ตรงนี้นะคะมีที่ล้างจานให้แล้วก็ ไปฝั่งนี้นะมีที่ตากผ้าด้วย นี่เป็นยังไง เราสามารถซักผ้าตากผ้าตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็นี่ไปดูทางนี้กันดีกว่า อย่าลืมเลยก็คือ นี่คือตลาดต้นตาลเนาะมี KFC มีตลาดต้นตาล มีไอติมให้กินด้วยนะ แล้วก็นี่อยู่ติดถนนมิตรภาพนะคะ ที่ทุกคนเห็นก็คือมิตรภาพนะ ตรงนั้นหลังคาสีเทาๆนะคะ เป็นยิมนะคะ ถ้าใครอยากจะเล่นยิมก็มีนะคะ แน่ครบครันมากๆเลย เหมาะมากกับราคานี้นะคะ
แล้วตรงนี้ก็คือแบบ enjoy eating มากมีแบบ Netflix
Enjoy eating คืออะไร
พอขอ eating อะไร
ทีวีก็แถมให้ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวกิน ใช่เขาแถมทีวีให้คือเครื่องใช้ไฟฟ้าคือโอเคมากทั้ง ทีวีตู้เย็นไมโครเวฟโอ้โหต่างๆนานา
ใช่
ไปดูห้องนอนดีกว่า
ไปดูห้องนอนเดี๋ยวเหรอ
ไป
ขอบอกว่าห้องนอนใหญ่นี้ ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่ายังไม่เห็น
คือ
ไป โอ
โอ้ยใหญ่อยู่อุ้ยใหญ่กว่าห้องเมื่อกี้เยอะมาก
้ มันคือนี่มันคือระเบียงที่หยิมพามาดูเมื่อกี้
อ๋อแล้วก็คือมีที่นั่งดินเนอร์กันตรงนี้อ๋อวางไม่ได้ค่ะฉันเซอร์ไพรส์อะไรหลายรอบจัง
ใช่ ฉันเพิ่งพาไปดูเธอไม่ไปไงเมื่อกี้
ฉันขอนั่งดูตรงนี้แล้วกัน
แล้วนี่ที่บอกว่าเฟอร์เขาซื้อใหม่ก็คือใหม่จริงๆก็คือ
บ้านอยู่
บ้านยังอยู่นะคะ
โอ้และแอร์ก็คือใดๆคือแอร์ทุกห้องเลยค่ะ
มีแอร์ทุกห้องนะคะ แล้วก็ห้องนี้ก็คือตกแต่งเหมือนเดิม ก็คือมีชุดเฟอร์นิเจอร์ให้สวยงามพร้อมไฟ
เออมีไฟด้วยดีแบบว่ามันดูแต่งอะไรครบเลยนะ
ใช่ แล้วก็ห้องนอนนี้มันพิเศษยังไงรู้ไหมคะพี่ตานอยก็คือว่าห้องนอนนี้มีห้องน้ำในตัว
ยังไงคะ
ไปดูห้องน้ำกันอยู่ตรงนี้ค่ะ
โอ้แต่เป็นแบบว่าฝั่งครอสซีเนาะ
นี่คือห้องน้ำคล้ายๆกับข้างนอกนะคะ ขนาดใหญ่เท่ากันเลยนะ มันไม่ได้เล็กไปกว่ากันเลย
อือหือ
นี่อาบลงอาบน้ำ
นั่งตรงนี้อ่ะตรงนี้ไปพร้อมๆกันนะสบาย
ไม่อยากอาบพอ
นี่ก็ปวดคุกหนักเลยแล้วก็มีแบบตัวตรงนี้ด้วยค่ะ
อยาก ไม่ เอ๊ะเหมือนกันกับห้องเมื่อกี้เลย
นี่ ใช่เป็นสัดส่วนดีมากๆเลยอ่ะเหมือนเขาเลยนะเป็นวิวที่บิวขึ้นมาเลยแต่คือเป็นเฟอร์เหมือนเขาแบบคำนวณแล้วเนาะว่าต้องวางประมาณนี้
อืม
แล้วก็พื้นเนี่ยค่ะพื้นของพี่ซิงเราชอบพื้นมากเลย เขาเรียกอะไรนะ
พื้นกระเบื้องยางเหรอยางไหม
ยางแล้วก็แบบว่าดูแบบทำให้บ้านแล้วเรามานั่งตรงนี้น้องอิม
โอ้ย เราสิเรามานั่งดีๆกันดีกว่ามา
ข้อเข่าพี่ก็ไม่ค่อยดี ทีนี้พี่อยากรู้ค่ะน้องอิมว่า
ค่ะ
Condo เนี้ยมีกี่ไซส์คะ
ใช่แล้ว Condo นี้นะคะ Condo ต้นตาล Condo เนี่ยมีอยู่3 type นะคะ ก็คือ
ค่ะ
S M L เหมือนปกติเลย
อ่า
ใช่ไซส์ S เนี่ยก็คือ 25-26 ตารางเมตร 1 ห้องนอน
ค่ะ
1 ห้องน้ำนะคะ แล้วก็ไซส์ M เนี่ยก็1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำเหมือนกัน
อ่าฮะ
ขนาดเนี่ย32ถึง33 ตารางเมตร <laughs> คือตารางเมตรเนี่ยขึ้นอยู่กับซีกซ้ายหรือว่าซีกขวา
เกือบลืมตัวเอง อ๋อ
ส่วนไซส์ใหญ่สุดก็คือที่เรานั่งอยู่ตรงนี้นะคะ คือไซส์ L เนี่ย 51.89 ตารางเมตรนะคะ
ว้า
ว้าว
วห้องใหญ่มากเลยค่ะพี่อยากรู้ระหว่างห้องเล็กกับห้องใหญ่ราคาต่างกันเท่าไหร่คะ
คือมันถ้าห้องเปล่าเนี่ยก็คือไม่ทราบแต่ว่าอันเนี้ยห้องเนี้ยพร้อมเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเพิ่มขึ้นมาจากห้องเล็กสุด 400,000 ได้ทุกอย่างไปเลยนะคะ
โอ้ยแล้วพี่อยากรู้ห้องนี้ก็คือ
ใช่ กูเกินได้ถึง 800,000
ว้าว ก็800,000เส้นแตกระเบิดต้ม ไม่ก็ได้ทั้งของได้อะไรขนาดนี้ทำไมมันดีขนาดนี้อ๋อรับไม่ได้ เราได้800,000โอ๊ย
เมื่อกี้เหมือนฝันไปแต่ว่า
ทำไมเหมือนเดิมแบบ
ไม่ได้ฝันไปนะคะโอ้ตายแล้ว
ฝันค่ะไม่ฝัน
เงินทอน800,000ขนาดนี้นะคะ
อุ้ยนึกว่าแบบเป็นของตัวเองค่ะก็เลยตกใจวิ่งเหมือนคล้ายๆแบบถูกลอตเตอรี่เนาะซื้อห้องด้วยแล้วก็ได้เงินทอนจุกๆด้วยนะคะ
อ๋อ เงินทอนอีก ใช่แล้วค่ะแล้วก็ห้องนี้นะคะเขาปล่อยเช่ากันที่12,000 บาทต่อเดือนนะคะแน่
ว้ายเหมาะกับนักลงทุนเลยนะคะเนี่ยถ้าอยากจะซื้อแล้วปล่อยเช่าแล้วได้เงินทอนอีกเอาไปลงทุนอย่างอื่นได้ด
ใช่ ลดมากเลยี
สนใจยังไงคะน้องอิ๋ม
สนใจนะคะโทรมาที่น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 ี่แล้วก็ไลน์นี้ค่ะ
สนใจก็ทางเราดำเนินการยื่นกู้ให้นะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย ตกใจมาก
ตกใจมากแต่ชื่อว่าถูกลอตเตอรี่อยากได้อยากปล่อยเช่าด้วยแล้วก็อยากได้เงินทอน
ไปว่า 800,000 อ่ะ
Passive income เวอร์ว้าว